แม่ยกเป็นยกถึงใจให้บอกโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเซลาโดนใจเธอจะรักได้ไหม
มนต์ดำด้วย เอ้ยมามา
อาจจะมาเป็นแม่ยมดวงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา โอ้ย
ก็ท่องได้นี่
ท่องได้ดิ
ทำไมจำแม่นจังอะ
อันนี้มันท่อนที่สองวรรคสี่นะ
อ๋อเหรอ โอ้โห
ท่อนสองวรรคสี่
อือฮึ
อ่ะแล้วแกล่ะไอ้กล้วย
ได้อยู่แล้วนะ
เอาดิมึงลองดิ
มาลองภูมิคนนั้นคนนี้เขาว่าท่องได้หรือยังแล้วตัวเองล่ะได้หรือเปล่า
ได้ ได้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 
อันไหนท่องดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไม่บอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผิดแล้วผิดแล้ว ผิดแล้วผิดแล้ว
ไม่ใช่นะ เอาใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รักนะตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่ถามจริงนะ
เออ
กูจะดังเมื่อไหร่
มึงก็ดังแล้ว
มันไม่
ขอเสียงแฟนคลับน้องเบลหน่อยค่ะ
มึงขอเสียงอะไรให้กูอายเนี่ย โอ๊ยไม่เอาแล้ว อ่ะเดี๋ยวบวชด้วยกันมึงบวชกูบวช
เออ กูก็บวช
เออ
จริงเหรอ?